สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camper Van Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถปิกอัพรุ่นใหม่สุดล้ำอย่าง 2026 BMW M9 Neo Pulse ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปีนี้ รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากปิกอัพทั่วไป ทั้งในเรื่องดีไซน์ความหรูหราและสมรรถนะที่แรงเร้าใจแบบรถสปอร์ต ผสมผสานความอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก BMW M9 Neo Pulse มาในรูปทรงที่ดุดันและล้ำสมัยกระจังหน้าแบบไตคู่ขนาดใหญ่พร้อมไฟเลดแมทริกอัจฉริยะเส้นสายตัวถังดูแข็งแรงแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ ช่วงท้ายรถออกแบบให้ดูพรีเมียมด้วยไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวพร้อมกระบะหลังที่แข็งแรงเหมาะทั้งการบรรทุกและการใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ ภายในห้องโดยสารของ 2026 BMW M9 Neo Pulse ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบนวดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า แดชบอร์ดออกแบบสไตล์โมเดิร์นใช้วัสดุพรีเมียมผสมผสานไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้หน้าจอคู่ขนาดใหญ่แสดงผลทั้งมาตรวัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงระดับพรีเมียมให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมแม้ขณะเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ BMW M9 Neo Pulse มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบรุ่นใหม่ ให้พละกำลังสูงและแรงบิดที่มาอย่างต่อเนื่อง อัตราเร่งทำได้อย่างรวดเร็วแม้จะเป็นรถปิกอัพ ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ช่วงล่างถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษ ให้ความนุ่มสบายแต่ยังคงความหนึบในการควบคุม พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำทำให้การขับขี่ในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องง่าย ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ BMW ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกอุ่นใจในทุกสถานการณ์ ในเรื่องของราคา 2026 BMW M9 Neo Pulse ถูกวางตำแหน่งไว้ในกลุ่มปิกอัพพรีเมียม คาดว่าราคาจะสูงกว่าปิกอัพทั่วไป แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับรถหรูใครที่กำลังมองหาปิกอัพที่ไม่เหมือนใคร ใช้งานได้ทั้งทำงานท่องเที่ยวและขับขี่ในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบรีวิวรถแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Camper Van Review เพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ๆ ในอนาคตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า